พระเทวทัตกลิ้งหินใส่พระพุทธเจ้าครับ อันนี้ก็ เป็นสถานที่ที่ให้เป็นตัวอย่างว่า สิ่งที่ ไม่ดีไม่ดี เพราะว่า พระเทวทัตนี่ ตอนแรกนี่พระเทวทัต ก็เป็นลูกของ พระราชานะครับ บวชด้วยกันนี่อนุรุทธะพระคุกิมพิละพระเทวทัตนะครับ เป็นคนที่บวช พอบวชมาแล้วนี่อนุรุทธะพระคุกิมพิละสำเร็จอรหันต์พระอานนท์สำเร็จโสดาบัน พระเทวทัตนี่ สำเร็จโลกิยฌานเหาะเหินเดินอากาศได้ครับ เสร็จแล้วเนี่ย สุดท้ายก็ อยากจะมีลาภสักการะครับ เพราะว่าใครๆก็ไป หาแต่พระศรีวลี หาแต่โมคคัลลานะไม่มีใครเอามาม่าไปถวายท่านเลยท่านก็เลยน้อยใจ <laughs> โอ้น้อยใจทำยังไง หาวิธีให้เกิดลาภสักการะ ก็เอางูเนี่ยพันคอเข้ามาเหาะมานั่งตักอาชาตกุมาร นี่แหละพระหัวงูครับ สุดท้ายก็เลย ทำให้พระ ชาตกุมารเนี่ยกลัว ก็เกิดความเลื่อมใส พอเกิดความเลื่อมใสสุดท้ายก็ บอกให้อาชาตกุมารเนี่ย ยึดอำนาจจากบิดาก็ยึดอำนาจส่วนพระเทวทัตก็ยึดอำนาจจากพระเจ้าแต่ไม่ได้ครับ สุดท้ายก็ ให้อาชาตกุมารปลงพระชนม์พ่อครับ พ่อก็ถูกขังไว้จน สิ้นพระชนม์แล้วพระเทวทัตก็ไปปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าโดยการนะครับ ส่งช้างนาราคิลิง ส่งช้างนาราส่งนายธนูไปแล้วก็มาเนี่ยกลิ้งหินใส่พระพุทธเจ้าตรงนี้ แต่หินเนี่ยมันก็กระเด็นลงมาไปถูกอีกก้อนหนึ่งครับทำให้โลหิต ห่อโลหิตเรียกว่าโลหิตุบาทครับดังนั้นกรรม5อย่างห้ามทำก็คือ1ฆ่าบิดา2ฆ่ามารดา3ฆ่าพระอรหันต์ แล้วก็ทำสงฆ์ให้แตกกันแล้วก็ทำโลหิตุบาทกรรม5อย่างเนี่ย ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้
โลหิตบาทคือ
ก็เลือดห่อนะห่อเลือดนะโยม
ให้พระห่อเลือดหรือคนทั่วไปห่อเลือด
พระอรหันต์พระพุทธเจ้าครับโลหิตุบาทบาทนี่คือบาทของพระพุทธเจ้าครับคือถ้าว่าอาตมาเฉยนี่อุ้ยไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร ก็เขาว่ามันก็เจ็บนิดหน่อยอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ครับก็5อย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามทำดังนั้นเนี่ยกรรมเพียงเล็กน้อยเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าทำเพราะว่าแม้แต่จิตเรานะครับจิตเราก็พยายามอย่าไปคิดในสิ่งที่มันไม่ดี คือถ้าจิตมันคิดในสิ่งไม่ดีมันก็จะไปเวลาจิตเราดับเนี่ยมันก็จะไปสู่ทุกขติก็คือไปสู่อะไรแต่ว่าถ้าเราจิตฉะนั้นเวลาเขาจึงให้พุทโธพุทโธไว้เวลานอนพุทโธพุทโธพุทโธเมื่อจิตเราหลับไปอานิสงส์ของการที่เราสวดมนต์สวดอะไรก็ทำมียง5อย่างหรือ7อย่างนะอันนี้ก็ทำให้ นั่นได้ฉะนั้นก็ถือว่าการ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัจธรรม แล้วพระองค์ก็เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อมนุษย์โดยแท้นะครับ แล้วก็เราก็เป็นลูก ถ้าเราเนี่ยครับ บางทีเนี่ยเราเป็นชาวพุทธแบบในทะเบียนบ้านอ่ะ อุตส่าห์แม่ ทั้งเก็บทั้งอะไรนะคลอดลูกแล้วต้องอยู่ไฟอยู่อะไรสมัยก่อน แล้วก็เอาไปสแตมป์ชื่อเราไว้ที่อำเภอน่ะ ลูกฉันนางนั้นนางนี้เป็นชาวพุทธ ทั้งที่แม่เนี่ยสแตมป์ไปเลยอย.รับรองว่าเป็นลูกเป็นชาวพุทธแน่นอน แต่ชาวพุทธแบบ ในทะเบียนบ้านน่ะ แล้วมันไม่ไปอ่านด้วยนะ บุตทังสรณังมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้มาเข้าใจได้มาเห็นได้มาเลยก็จะถือว่าสิ่งที่นำไปปฏิบัตินะครับที่เรามานะครับฉะนั้นก็เรามาดูมาเห็นสถานที่ก็จะได้รู้และเข้าใจนะครับ